ไปสายจอไปล่าสาวตามผับยังไง
ครับผม
ล่าสาวตามผับ
คะ
ครับผม
เคลียร์แล้วเคลียร์
จริงไหม
ไม่จริงก็ไม่จริงเคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปแล้ว
แสดงว่าเราก็ศึกษาข่าวมาเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะครับ
เราก็ได้ดูข่าวมาบ้าง
ดูแล้วเพราะว่าแม่เป็นคนส่งให้ดูครับ
เออคือแม่ก็สงสัยในตัวเราอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม ไม่คือแม่ก็รู้ว่าเราแบบคือเราก็เป็นคนแบบไปเที่ยวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแม่ก็เลยส่งมาให้ดูว่าแบบเออเคลียร์กันเหนิงนะอะไรเงี้ย
เออ
แม่ก็สงสัยในตัวเราเหรอ
แล้วหนูว่าไงอ่ะ
แล้วเคลียร์ยังเขามาเคลียร์กับเราไหม
แม่ก็สงสัยตัวเราไป ก็ทุกครั้งที่เขาไปอ่ะหนูจะรู้ว่าเขาไปแล้วแบบก็จะมีแต่เพื่อนๆด้วยกันก็คิดว่าไม่น่าจะไม่มีปัญหา
เออ แล้วเรารู้ไหมเออ
แล้วตอนแม่ส่งมาให้ดูเราได้อ่านบ้างไหมว่ามันเป็นพฤติกรรมเราไหม
อ่านครับไม่ใช่พฤติกรรมผมเพราะว่าผมเกิน20แล้วปีนี้ผม21อะไรเงี้ยคือถ้ามันมีข่าวมันน่าจะมีมานานแล้วถ้าผมไปตอนผมอายุไม่ถึงอะไรเงี้ยใช่
เออ เราเวลาเขาเคลียร์กับเราหนึ่งเขาเรารู้ไหมว่าหลังจากนั้นที่เขาไปเขามีใคร
แต่จริงๆหนูไม่ได้ถามเพราะว่าอ่านแล้วมันถึงแบบไม่ถึง20หนูก็ตัดช้อยละ
อ่า
ใช่
ใช่ครับ
สบายใจไหมคะที่มันไม่ใช่แฟนเรา
ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเขาอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนพอเรารู้ว่าเขาไปก็จะมีแต่เพื่อนด้วยกันแล้วก็พอยิ่งมันพลาดเหมือนเขาส่งมาให้ดูแล้วว่ามีข่าวนี้แล้วก็แบบอายุไม่ถึงอยู่ถึง20อยู่แล้วก็เลยว่าไม่ใช่
เออ
อย่างที่คุณแม่บอกว่าให้เคลียร์กันหนึ่งด้วยแปลว่าคุณแม่ก็เป็นห่วงความสัมพันธ์เราเหมือนกันเวลามีข่าว
ใช่ อ๋อไม่ได้เป็นห่วงแม่น่าจะแบบส่งมาแซวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วเราตกใจเพราะเห็นแว็บแรกเพราะเราเป็นหนึ่งในตัวจอจากเจมมาเป็น
เจเจจริงๆ
ตกใจเพราะว่าตอนแรกผมเห็นผมก็แบบเอ้ยเป็นเราปะวะ อ๋อแต่เราไม่ใช่อะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยคือเราก็จะบอกเขาแล้วแล้วก็แก๊งที่ไปก็จะเป็นแก๊งผู้ชายส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วถ้ามีผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบใกล้ตัว ต้าเหนิงอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่น่าจะไปทำอะไรอย่างนั้น
เวลาเราไป เนี่ยเราระมัดระวังตัวหรือวางตัวยังไงเวลาไปเที่ยว
ก็ไม่วางตัวคือเหมือนกับว่าเราก็ไปกับเพื่อนเราก็อยู่แก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าเราก็วางตัวแล้วเพราะเราก็ไม่ได้แบบโพสโซเชียลหรือว่าทำอะไรที่มันแบบส่งผลต่อคนที่เห็นเราเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยใช่ครับ
อย่างเวลาเราไปอย่างนั้นมีสาวๆเลยเข้ามาหาเรามั้งไหมฮะ
ก็ไม่มีครับเพราะว่าจะเป็นแบบเพื่อนๆกันหมดเลยเลยครับคือแบบในแก๊งนี้มันก็จะเป็นรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
อย่างเวลาเจไปเที่ยวหนึ่งไว้ใจไหมลูก
ครับผม
ก็ปล่อยปกติเพราะว่าเหมือนเขาก็ไปกับเพื่อนๆด้วยกันอยู่แล้วอะจริงๆถ้ามันมีข่าวเป็นนัวผู้ชายที่เป็นเพื่อนกันอะจะน่าเชื่อเป็นมากกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเพราะว่ามันมีแต่แบบมันมีแต่ผู้ชายอะไรเงี้ยก็เลยเราตัดช้อยเลย
ใช่
เคย
จริงๆเรามีการไปคุมบ้างไหม
ตามไปคุมหรือไปดูบ้างไหมฮะ
ไม่เพราะว่าหนูไม่เที่ยว
มีการไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
คือเราเป็นคนแบบไม่ชอบเที่ยว
ใช่ค่ะ
เราไว้ใจเขายังไงบ้างเพราะตอนนี้เขาก็กลายเป็นแบบหนุ่มที่แบบมีสาวๆแบบกรี๊ดกร๊าดทั่วประเทศแล้ว
ไม่รู้ว่าปกติเวลาไปเที่ยวก็ไม่ได้แบบ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ใช่เพราะว่าจริงๆผมว่าชัดเจนตั้งแต่แรกก็ไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วครับผม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีแขกผู้มี
ครับ
หรืออย่างเวลาเจเจมีข่าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกไงบ้าง
เกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันจอยฉัตรชกและอยุธยาชีวแพทย์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้ค่ะ
จริงๆหนูไม่ค่อยอ่านข่าวถ้าจะรู้จะเป็นจากเขาที่ส่งมาว่ามีแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
และในนามของศิลปิน
ครับ
โอเค
เคมิวสิกเทเวอร์
เอ๊ะ
ใช่
นั้นขอ
ครับ